สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราส่งงานครูสราวุธคูณคณะ
วันนี้มาส่งงานครูสราวุธคุณคณะครับ
เรื่องการประกอบอาหารครับ
การประกอบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทำยำ
ทำยำครับมาครับใส่
ใส่ผักชี
โอ้น้ำเต็มแล้วเว้ยพี่ชายเต็มจนล้น
ผักชีลงไปครับ
อะไร
ใส่
ใส่หัวหอม
ใส่หัวครับ
ช่างแม่งผมแค่ปิดปิดก็ได้
ใส่พริกครับ
ใส่พริก ใส่พริก ใส่ลงไป
เสียงแอร์ใครวะ
ใส่ปูอัดครับ
ใส่ปูอาด
เฮ้ยแหลกมืดจังเนี่ย
สโมกกี้ไบต์
แล้วไม่มีใครมาเล่นกับกูเลย
ใส่ลงไปครับ
หมู
เฮ้ย
แล้วก็หมูสับ
กดแรนดอมเกมมาเลย
เอ๊ะหมูสับครับ
หมูสับครับ
หมูสับครับมะนาวครับ น้ำมะนาว
น้ำมะนาว ใส่ลงไป
น้ำปลา
ใส่น้ำปลา
หยิบน้ำหน่อยน้ำ
ใส่แล้วก็
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ทำดี
มันไม่ติดสักทีเลย
มา
ไม่ไม่ติดใส่ไฟแช็กอะไม่ดูไฟแช็กกัน
เอาไปเอาไปเลย
ดูดูดูครับ ดูดู
ไหนคุณเปิดร่างความสุขที่ติดตาม
อือหือ เสร็จแล้วครับ เริ่มนะ
อันนี้เมนูส้มตำนะครับ ใส่พริกลงไปก่อนครับ
น้ำปลาร้าเดี๋ยวเพิ่งครับ
แล้วก็กระเทียม
น้ำ พับพีหนึ่งหนึ่งพับพี
เออ
นะพับพีมาดิ
อ่ะ
อืม
พอพอพอ
ใส่เยอะจังวะ
มะนาวครับมะนาว
บีบ
บีบบีบก็หย่อนลงไปกระเทียม
พอแล้ว
เทียมไหมไม่ต้อง
ยำเลยครับยำเลยครับพอแล้วนะบอกพอเลย
พอแล้ว
ยำเลยครับยำ
ใส่หมด
ขั้นต่อไปใส่อะไรนะอย่าเพิ่งใส่
อย่าเพิ่งใส่ ใส่เยอะ
ใส่ที่เหลือ
กีฬาไปด้วยนะ
พอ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 แล้ว
อืม
กระถินมาดิ
กระถินน่ากินว่ะ
ทำไมหน้าตามันดูกระจอกจังวะ
เอาใส่อีกนะครับ
อืมโอ้บ้าโอ้นี้มันสีเปรี้ยวเกิน
เฮ้ยเอามาแบ่งหน่อยสิ
วิ
อร่อยอุ้ยส้ม
ไอ้น้อง
ยา
อร่อยวะ
เฮ้ยกูจะสีแกพี่ชาย
หืมโคตรเปรี้ยวอะ
อืมอาโล
ห้ามพูด
จริงจริงจริง